มาลุ้นกันต่อจ้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้หวยหุ้นของเรา นะคะน้องๆค่ะอ๋อทำไมมันนี่จังเลยเนี่ย ต้องถ่ายสูงๆเลยเหรอ โอ้ยตายแล้วอ๋อไอ้นี่มันเยอะ ทำจนเต็มหน้ากระดานเลยเนาะ <laughs> ดูฮานอยของเรานะคะ หวยหุ้นนะคะหวยหุ้นอ้าว อย่าลืมหวยหุ้นจุดรวมอ่ะพี่ลองแยกดูนะ ว่าจะปังไหม เลขก็เกือบเหมือนกันนะ เอ้าอ๋อนี่ไอ้นี่มัน ชุดวินเนาะ นี่วินวินวินแต่พี่ก็เจาะให้แล้วล่ะ นะ ตามนี้นะ นะคะอันนี้อันนี้หุ้นเราก็รู้เนาะ อืมหุ้นรอบแรก ทั้ง V ทั้งปกตินะคะเล่นได้เลยนะ เราฟันสี่ไปเลยพรุ่งนี้นะฟันสี่คิดว่าเด่นสุดแล้วพรุ่งนี้เนาะ อืมวันนี้ก็สี่ไม่ใช่เหรอเนาะเด่นมาก อืม แต่ยังไงก็ชอบศูนย์เนาะ หรือว่าเลขอะไรก็ชอบศูนย์ทั้งนั้นเห็นไหมวันนี้ดาว โอ้ยปวดหัวเลย อืมทำชุดเดียวกันยังนึกอยู่ทำไมทำมันไม่มีศูนย์ โอ้เลขมันก็สวยนะทำไมเราทำไม่ได้ทำได้แค่นั้น งงเลย เลขก็ไม่มีเบิ้ลเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ แล้วทำไมทำได้น้อยจังเลยอะงงเลย อืม ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เราอย่าไปหวังแค่อันเดียวเลยเนาะ เราต้องหวังหลายๆอย่างเนาะ ให้เรามั่นใจเนาะ อืม แต่อันไหนปังเราก็หวังนะคะน้องๆเนาะ อืมแต่ยังไงวันนี้เราก็โอเคอยู่นะ นะ ก็พอได้อยู่เนาะว่าไหมคะน้องๆ พี่ว่าก็โอเคอยู่นะก็ปังอยู่นะวันนี้เนาะ เรา คิดว่าปังมากละเอสามตัวแตกหลายหลายหุ้นหลายหวยเหมือนกันเนาะ อืม หุ้นวีเราก็แตก เอาดูให้ชัดๆนะคะ น้องค่ะ ฮานอยมัดรวมของเรา ไปเฉพาะกิจก่อนนะยังไงก็เฉพาะกิจก่อนนะเริ่มตั้งแต่เฉพาะกิจ ถึงพัฒนาเลยนะคะถึงเราถึงไอ้นั่นเลยนะอะไรนะ นอยพัฒนาเลยนะ ถึงรอบสุดท้ายเลยนะ วี ไอ พี แล้วก็พัฒนาเลยนะคะ เล่นได้หมดเลยนะ เนี่ยชุดรวมของเราเนี่ย สองสามสี่เนี่ยเด่นสี่ หุ้นก็เด่นสี่นะคะพวกนี้ เพราะว่าเกือบจะชุดเดียวกันนั่นแหละ นะพี่ทำแต่อันนี้ไม่มีหนึ่งอันนี้มีหนึ่ง นะคะหุ้น หุ้นเราน่ะ ถ้าจะเด่นมากก็คือ ศูนย์หนึ่งเก้านะทุกหวยทุกหุ้นนะนะ อืม จะอยู่ตรงนี้นะ ศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ย แล้วก็ชอบมาด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ชอบมานะศูนย์หนึ่งเก้าดูได้เลยไม่เชื่อพี่ นับหุ้นได้เลย ว่ามากี่รอบ ถ้าเล่นศูนย์คิดว่าได้กำไรไหมวันนี้ อืมมันก็มีมั่งก็ขาดมั่งเนาะมีมั่งไม่มีมั่ง เออเดี๋ยวก่อนนับศูนย์ก่อนหนึ่งสองสาม สี่ ห้า แล้วหนึ่งอ่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ดเออหนึ่งเยอะกว่าเหรอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพิจพิจารณาดูนะ อืมมันก็ธรรมดานะคะการนี่เนาะ พรุ่งนี้ทำไมพี่เด่นหนึ่งเยอะจังเลยทำไมหนึ่งมันเยอะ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 ทุกหวยทุกหุ้นเลยนะเนี่ย เออมาได้ไง ตายแล้ว อืม ตลกละทีนี้เอาลาวกาชาดพี่ให้ยังเขียนยัง อ๋อคนละชุด โอเคนะคะน้องๆประมาณนี้นะคะลาวสตาร์ของเราก็มีนั่นน่ะ ลาวสตาร์ ถ้าไม่เข้าไอ้รูดก็ขอให้เข้าชุดเจาะนะคะ ไม่งั้นก็ตายทั้งรูดทั้งเจาะเนาะใครเจาะถ้าไม่เข้ารูดก็ตาย ถ้าใครถ้าใครรูดถ้าเข้าเจาะก็ตาย <laughs> ทั้งสองอย่างค่ะ ไม่ดีทั้งสองอย่างเลยเนาะมันอย่างนี้มันต้องวิ่งต้องรูดถ้าเกิดไม่เข้าทั้งวิ่งทั้งรูด โอ้ยตายอย่าพูดอย่างนั้นสิคะก็ต้องเข้าสิคะสักอย่างเนาะ ตายแล้ววันนี้เรายังปังเลยเนาะ ปังเยอะเลยนะวันนี้นะ ไม่เบานะคะ ประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะไอ้หุ้นแรกนะเราเราเราไม่ต้องไอ้นั่นก่อนก็ได้นะเราไม่ต้องเน้นมากนะ เราเน้นแค่ตัวเดียวก็ได้เนี่ย วิ่งรูดแค่สีนี้พอเนาะ เนาะแล้วเราค่อยไหลเนาะเราค่อยพิจารณาดูเนาะ ทั้ง V ทั้งปกติเนาะ หรือว่าเราจะเล่นแต่เจาะก็ได้นะคะน้องๆเล่นแต่เจาะก็ได้นะ ถ้าเราจะวิ่งรูดสี่ตัวเดียวไม่ต้องทั้งถึงสองตัวหรอก แต่ที่จริงอะศูนย์ก็เด่น ศูนย์เด่นอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเราก็จับพ่วงเอา เดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดไหลแล้วก็ไหลไปได้นะศูนย์น่ะ เราก็ดู ช่วงแนวทางว่า ไหลไหม แต่ช่วงบ่ายนี้เล็กจะเปลี่ยนนะพี่ว่านะ ดูช่วงเช้าก่อนนะว่าจะเข้าไหมอย่างเงี้ย นะคะน้องๆค่ะฮานอยเล่นได้ทุกนอยเลยนะ เอาเริ่มตั้งแต่เฉพาะกิจนะ เริ่มเฉพาะกิจอะไรนะกับอะไรนะ นอยกาชาดเนาะ นอยกาชาดพี่ให้เปล่า พี่มีไหมเออเดี๋ยวค่อยนี่เนาะถ้าไม่มีก็คือนอยกาชาดด้วยนะคะน้องๆค่ะ พี่คิดว่าพี่ลงอยู่นะนอยกาชาดเนาะ ไม่มีก็คงเป็นนอยพัฒนานะ นอยพัฒนาเราก็เล่นชุดรวมไปเลยเข้าอยู่นะ เอาตัวฟันของเราไปเล่นก็ได้ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะเจอกันค่ะพรุ่งนี้รวยๆปังๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ